ชิบหายแล้ว
แทนแทน
เรียบร้อยไปแล้วครับผมแยกชิ้นส่วนครับผม จำหน่ายออกเซียนโกครับ เสียดายมากเลย ดูกระจกยังอยู่นะดำปืดเลยวะ นี่ควันน่าจะเข้าเยอะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผม วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะ ตอนนี้เวลา
ห้าโมง
ห้าโมงนะห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม ก็จะกลับบ้านนะครับมาแต่ชลบุรี มาแต่ชลบุรีแล้วกลับบ้านนะครับทำธุระนะมาทำธุระเรื่องใบขับขี่นะฮะ ใบขับขี่โอ้ทำยากนะไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่คิดนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะฮะ
ไป
มาแล้วแบบยุ่งยากมากเนี่ยยุ่งยากอ่าจะพูดว่ายุ่งยากมากก็ไม่มากเท่าไหร่ ปานกลางแต่ว่า มันเปลี่ยนแปลงไป ก็มันจะเป็นเรื่องออนไลน์นะฮะเรื่องออนไลน์ อบรมออนไลน์นะฮะ แล้วก็
จอง
มีจองคิวเนาะจองคิวออนไลน์นะฮะ
ใช่ใช่
ค่อนข้างจะยากนะครับผมนะ ก็อบรมที่ชลบุรีเสร็จเรียบร้อย นะที่แถวบางละมุงอ่ะแถวชลบุรีอะไรเงี้ยมันคิว
อบรมในโทรศัพท์ไหม
เออ คิวมันยาวมากยาวจนแบบว่า สุดยอดอ่ะคิวยาวจนสองเดือนนะครับมัน
ก็เลย
มันยาวเกินไป
ก็เลยต้องมากลับมาทำที่
ใช่ครับ เดี๋ยวมันจะขาดก่อนนะครับผมขาดก่อนนี่ยุ่งเลยนะ เราก็เป็นบทเรียนนะครับผมนะ มันก็ใกล้ขาดแล้วนะก็ไม่อยากให้มันขาดเยอะ นะครับผม ออนไลน์นี่แหละปัญหาเลยเมื่อก่อนไปถึงขนส่งก็ เข้าไปเข้าเข้าคิวก็ สอบอะไรล่ะเป็น สมรรถนะเนาะ ของคนขับนะ ว่ามัน
ไม่รู้ไม่เคยทำ
อ้าวไม่เคยทำกรรม
แต่ว่าหกทำเลย
ทำแต่อย่างอื่นหมดอารมณ์ นะนี่เราก็กลับบ้านนะตอนนี้ห้าโมง
มา
ไม่รู้ว่า
ห้าโมงครึ่งแล้ว
เอาที่บ้านนะมีอะไรกินข้าวหรือเปล่าไปดู โอ้ขนส่งหมดวันเลยวันนี้ครับไปขนส่งแล้วก็มา ที่บ้านนะครับ ที่บ้านผมนั่นเองอุ้ยเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนานก็เขาลาดยางอย่างดีเลย ทางกว้างมากนะ
ไม่ได้กลับบ้านนานมาซ่า
บางบางครั้งบางครั้ง นานไรสองเดือนกลับ
เดือนนี้นะกลับสามครั้งเลย
เดือน เออว่ะเดือนนี้ว่ะกลับสองครั้งแล้ว
สาม
ตอนนั้นเสียมากก็มานะครับตอนนั้น ถึงบ้านจะค่ำแล้ว อ่ะนะครับตอนนี้ก็ เข้าหมู่บ้านนะครับเข้าหมู่บ้านเขาเรียกว่าหมู่บ้านโคกกรวดนะครับผมนะ ก็เป็นหมู่หกเนาะตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ผมผมอยู่นะฮะ ผมอยู่กับ อะไรอ่ะ หมู่บ้านเดียวกันกับเนนนั่นแหละนะหมู่บ้านเดียวกัน
หมู่เดียวกันแต่เขาเรียกคนละอย่าง
เออเหมือนคนคุ้ม
โอ้แต่ก่อน
นี่นี่บ้านผมใกล้จะถึงละ นะ
มัน
นี่นี่อยู่ซ้ายมือเนี่ยเขาเขียนว่าจานดาวเทียมอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะส่วนมากจะมาบ้านแนนแล้วก็ทำงานมากกว่าเฮ้ย
ไซส์ เรา
ใครวะน่ะ วัยรุ่นบ้านไหนนะ นะครับบ้านผมกับบ้านแนนจะห่างกันประมาณไม่ถึงห้าร้อยเมตรง่ายๆไม่ถึงครับผม
ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เนี่ยเนี่ยถึงบ้านเองแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง นะแป๊บเดียวเนี่ยถึงบ้านแนนแล้ว ก็ว่าจะไป โมรถสักหน่อยโมรถเอ่อของ อะไรล่ะเมื่อก่อนเป็นอ่าวัยรุ่นอะไรนะ
เอ็มเนี่ย
เออวัยรุ่น บี เอ็ม เนาะ
มีกล้วยด้วย
อุ้ยมีกล้วยขายด้วยเฮ้ย อู้เลยเต้เอ้ยใครตัดตัดต้นกล้วยวะแม่งโหดวะ
ไม่มันล้มนี่หว่า
ลมเองนี่
เออนี่ไงเห็นไหม
แม่งโหดเกิน
น่ะมันล้ม เข้าไป
เนี่ยทางขึ้นโอ้โหสุดยอดครับ เฮ้ย เอ บี เอ็ม จอดไว้ตรงไหนวะ ฮะ
ไม่รู้
บี เอ็ม เราอยู่ไหน
เฮ้ยกระท่อม
เราต้องไปดูครับผม ไปครับ ไปครับไปดู
นี่รถ บี เอ็ม เราอยู่ไหนวะ
ฮะ
รถ บี เอ็ม เราอยู่ไหน
รถ บี เอ็ม ชิบหายนี่นะ
หล่อเบอร์หรือเปล่า
โอ้ ดูล้อว่ะ ชิบหายแล้ว
แทนแทนแทน
ว้า เรียบร้อยไปแล้วครับผมแยกชิ้นส่วนครับผม จำหน่ายออกเซียนโกงครับ ดู เหลือแต่อะไรโดกอ่ะ
ไม่ใช่อะไรเลย
แบบนี้ไม่ไหวอ่ะ ดูครับแยกชิ้นส่วนไปเรียบร้อยนะผมโอ้โห น่าเศร้าเลยตัวนี้ บอกเลย มาจากชลบุรี <laughs> มาแต่ทำงานนะฮะว่าจะมาโมสักหน่อยเรียบร้อยไปแล้ว แยกชิ้นส่วนนะ เรียบร้อยเป็นไงเสียดายไหม
เออเรียบร้อยแล้ว
เสียดายไหม ดูอะโอ้โหดู ดูครับเป็นไงล่ะแยกชิ้นส่วน
ส่งเสร็จเหล็กขายไปแล้ว
โอ้โห โอ้เผา เรียบร้อยครับ
เอามีหอดอันนี้ด้วยอะไรนะ อันนี้
อันนี้มันเป็นไอ้นั่นผาไอ้นั่นหรือเปล่า
ยาง
เออผายางรองเท้าอ่ะ
หม้อน้ำเหรออันนี้อะไร
โอ้อันนี้ถังน้ำมัน เรียบร้อยครับผมถังน้ำมันก็อย่างนี้แล้วแกเอาไปขายที่ไหนวะ ไปตามกรรมฮะ
รับซื้อของเก่าไง รับซื้อ
รับซื้อของเก่า ชี้ผ้าอีกแล้ว เรียบร้อยครับ
นี่ก็คือบีเอ็ม
มีคนเอามาซื้อเนี่ย
เอาไปขายเองมั้ง
ฮะ
เอาไปขายเอง
เอาไปขายเอง โอ้โหแล้วเครื่องมันอยู่ไหนเนี่ย
บี เอ็ม ของเราก็เรียบร้อยเลย
ฮะเครื่องมันอยู่ไหน
นู่นฝั่งนู้น
โหดูครับ
นั่นไงลำโพงเห็นมีแค่อะไรนะ
สภาพ โอ้โหสภาพครับ เดี๋ยวไปดูชิ้นส่วนต่อไปครับผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ไปดูครับ ครับ ดูครับโอ้โห คือแยกชิ้นส่วน ไม่รู้ว่าไปลงลงไอ
ลงรับซื้อเหล็ก
เออลงรับซื้อเหล็กที่ไหนวะ
ไม่รู้
ชิบหายแล้ว
ร้านรับซื้อของเก่า
โอ้ครับผมเอาแต่ เนี่ยครับเอาแต่เพาไว้นะผม เนี่ยแล้วก็ชุดชุดหน้าเนี่ยเห็นไหม
เครื่องอยู่นู่นหรือเปล่าเห็นเครื่อง
หึ เครื่องเหรอไปดูเครื่องดิ เครื่องอยู่ตรงไหนวะ
อย่างเงี้ย
ดูครับเดี๋ยวไปดู เครื่องเห็นว่าเครื่องอยู่นี่ไม่ดูเครื่อง ดูครับผมเครื่อง โอ้ นี่ครับ โอ้ตาย นี่ครับผมเครื่องตัวแรงที่ ควันท่วมทุ่งนะ อันนี้ กลับบ้านเก่าไปแล้วครับผมนะเหลือแต่เครื่องโค เป็นไง ฮะจะได้ขับไหม ไม่ได้ขับเลย
เอออุตส่าห์กลับมาว่าจะมาครับ
นะ สื่อสารกลับมาว่าจะมาครับ
อุตส่าห์กลับมาว่าจะไปรับเสียแจมสักหน่อย
โอ้โหเสียแจมครับเรียบร้อยครับ เสียแจมต้อง ไปหาเนาะ
มาหาเสียแจม
ไปหาเสียแจมแล้วก็บอกให้เสียแจมไปไปทวงคืนแล้วแบบนี้ไม่ไหว ดูสภาพแล้วไม่ไหวครับโอ้โห เนี่ยชิ้นส่วนอยู่นี่หนึ่งสองเครื่อง เห็นไหม พวกเบรกพวกอะไรอยู่ครบนะ คันชักอะไรอยู่ครบนะฮะ เนี่ยคันชักอะไรอยู่อยู่ครบ เรียบร้อยฮะ แต่ว่าพวกโครงพวกอะไรไอ้พวกไอ้
หอย
พวกตัวถังนี่ พวกตัวถังไม่เห็นนะฮะ น่าจะอยู่ร้านของเก่าแล้วครับผม เอ้ย เนี่ย นี่คนลื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยคนนี้ลื้อหรือเปล่า ดูครับ
ครับนี่นี่ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเฮ็ดเป็นรถอันนั้นครับ
โอ้ นี่นี่ครับโอ้เกียร์ยังอยู่ครับเกียร์ยังอยู่ เกียร์ยังอยู่ นี่ครับ นะพี่ ใครช่วยแกลื้อนี่
พี่เอง
พี่พี่ลื้อเองเลยโอ้นี่ครับเจอคนลื้อแล้วครับผมโอ้สุดยอดครับผม
ขายเศษเหล็ก
ขายเรียบร้อยแล้วนี่ไหม
เรียบร้อย
ใครเหมาเอาไปขายเอง
ใครเอาไอ้เต็นท์กระบะมาใส่
อ๋อเอาอีแตนกระบานมาใส่โอ้เรียบร้อยไปแล้วโอ้ไปร้านไหนร้านเสน่ห์บ่
ด้านใน ตรงปารัง
นี่ได้เท่าไหร่
เอ้ย
ได้เงินเท่าไหร่
สามพัน
ไปขาย
สามพันกว่ามั้ง
สามพันโอ้โห เรียบร้อยครับ อ๋อ แกจะขึ้นใหม่เลย โอ้โห ตัวถังเรียบร้อยไปแล้ว
มันปูแล้ว
โอ้โห เค ซี Bus Thailand
ยังอยู่
โอ้ยังอยู่ครับเป็นไงล่ะ เค ซี Bus Thailand แบบ
แต่เก็บไว้
ครับหน้าแบบ เนี่ยเสียดายมากเลย ดูกระจกยังอยู่นะดำปืดเลยว่ะอันนี้ควันน่าจะเข้าเยอะ โอ้โหเนี่ยเกียร์ยังอยู่นะเกียร์เกียร์ เกียร์
ทุกเกียร์
อ๋อขายแต่ตัวถังไปใช่ไหม
เพราะยังอยู่
ช่วงนั้นพวงมาลัยก็อยู่
พวงมาลัยอยู่หมดโอ้โห
<laughs> เอาไปประกอบ
งานเข้าดู คิซิบัตไทยแลนด์เรา เรียบร้อยเหลือแต่กระจก
เนี่ยแค่ที่ประตู
โอ้โห
อันนี้กับไอ้นี่หมดแล้วเนี่ยมันเป็นไอ้นี่หมดแล้วอ้า
งานเข้าแล้วครับผม ว่าจะไปรับสิแจมสักหน่อยนะเรียบร้อย กดไปเลยโทรบอกสิแจมเลย ไปครับผมเดี๋ยวไปกัน ครับ เดี๋ยวมาสอบถามผู้อยู่ในเหตุการณ์ครับ ผู้อยู่ในเหตุการณ์ เขาหมือมัดเลยบ่
บ่รู้บ่ได้บ่อยู่ไปหน้า
ไปหน้าโอ้บ่หูเรื่องเลย
เพื่อนเพื่อนถามไปย้ายคนได้
โอ้ผู้อยู่ในเหตุการณ์มันนี่
เออไหนผู้อยู่ในเหตุการณ์
นี่โอ้ ผู้อยู่ในเหตุการณ์ตายตายตาย
ต้องมาถามเรา
โอ้หัวจะปวดอีกแล้ว โอ้ ขาย
เราไม่รู้เรื่องเลย
ขายกินเหล้าบ่
ฮะ
ขายกินเหล้าเด้อ หัวจะปวดอีกแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้กระท่อมเลย แน่นอนนี่เลยนี่อ๋ออันนี้ เขาทดสอบว่ากระท่อมสิแข็งแห้งวะนะ โอ้ นะ คนลือกันเรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะคนลือนี่ถอยตำมัน อ่ากระท่อมนะครับกระท่อมนี่นะ นี่เป็นกระท่อมทำใจเลย เออเรียบร้อยเลยครับ
ต้องเข้าใจแล้ว
อ่า โอ้ งานเขาเลยโอ้ดู แม็กคันเร่งจมโอ้สุดยอดครับนี่ มาถึงบ้านเรียบร้อยเจอแบบนี้ หัวจะปวดนะครับ เนี่ย ก็ อ่าผมจะเล่าว่าบ้านแนนนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะมา นานเหมือนกันนะเมื่อก่อนจะอยู่หลังนี้เนาะจะเป็นบ้านไม้นะฮะเป็นบ้านไม้เขาจะอยู่ครอบครัวใหญ่มากนะบ้านแนนนี่ตรงนี้เลย นะแล้วก็ อ่า ผมก็เป็นเพื่อนกันมานานนานมากนานนาน จนแบบ สนิทสนิทกันมากแล้วกันนะฮะเดินไปเรียนด้วยกันนะครับผม เออเนี่ยจะเล่าความหลังให้ฟังเฉยๆนะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรมากนะฮะโอ้โห เห็นไหม นี่ถนนเข้าทางทางเข้าบ้านนะที่เอา บี เอ็ม มาจอดนะ เมื่อก่อนก็ทำ บี เอ็ม ควันขโมงชงเชงกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวต้องไปหาเสียแจ่มนะฮะ เสียแจ่มอยู่ไหนเอ่ย โอ้ต้นตะโกไงลีวะต้นตะโกต้นนี้ แนนเสร็จยังไปดูดิเสร็จยัง จะได้ไปนะครับผม